สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Ikkyusang Channel นะครับ กับเกม Seven Knights EP ที่ 3 นะครับ เป็นคลิปสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ID เริ่มต้นที่เล่นไปพร้อมกับผู้เล่นใหม่ทุกคนนะครับ
จะมีจดหมายมาแล้วนะ
ตอนนี้มันครบรอบ 5 ปีนะครับ ก็แจกของมาเยอะ เยอะมากเลยแหละ โอเคเราจะมาพูดถึงเรื่องของที่เขาแจกกันก่อนนะครับ
จะมีจดหมายมาแล้วนะ
ก็จะมี 30 ล้านทอง 300 โทปาสแล้วก็ 3,000 รูบี้นะครับ กดรับเลย
เยี่ยมเลย ข้าจะเต็มที่ให้แน่
แล้วก็มีเลือกแหวนนะครับ สิ่งหายากในนี้ที่ควรเลือกสำหรับผู้เล่นใหม่ก็คือแหวนคลั่งนะครับ โอเค แล้วก็จะมีใบเลือกอัศวินพิเศษ 50 บวก 10 ให้เลือก 3 ใบนะครับ ตัวที่ผมอยากจะแนะนำก่อนเลยก็คือเฟนรีนะครับ เป็นตัวที่ไปได้ทั้ง PVP และ PVE นะครับ ตรงที่ว่ามันมีเพิ่ม อัตราจุดอ่อนให้ทีมนะครับ ถ้าเรามี Awake แล้วนะ มันจะเพิ่มอัตราจุดอ่อนให้ทีมถึง 50% เลย โอเค เราเลือกก่อนเลยตัวหนึ่ง แล้วก็ ตัวที่จะแนะนำต่อไปนะครับ ก็คือเซจนะ เป็นตัวที่ไว้ลดพลังป้องกันนะครับ ซึ่งเป็นตัว ค่อนข้างไว้ทำ PVP นะครับ แต่สามารถเอาไปลง PVP ได้ เอ้ย เอาไปลง PVE ได้ที่โหมดบันไดสวรรค์นะครับ
ถ้างั้นก็
โอเค เราก็จะเลือกมันมานะ ส่วนอีกตัวเนี่ย
สลายไป
ผม เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน
ฉันต้องปกป้อง
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อีกตัวนี้ผมคิดไม่ออกแฮะ เพราะว่าเราเลือกราเชลกับไอรีนไปแล้ว แล้วเราคิดว่าถ้ามาเลือกในนี้อีก มันจะไม่คุ้มเอานะเนี่ย งั้นแล้วแต่ที่ทุกคนชอบเลยแล้วกันนะครับ ผมเลือก เซอร์เทอร์ดีกว่า
เจ้าคิดว่า
หรือเลือกรูดี้ดีนะ
ข้าผู้นี้เป็นใครอย่างนั้นเหรอ
วันพฤหัสนี่รูดี้เราจะได้รับมิดอเวกแล้วนะครับ ก็น่าจะโหดเอาเรื่องนะ ผมคิดว่านะ โอเค เอ๊ะหรือจะเลือกทาอาทารามีแล้ว
บางทีก็รุนแรง บางทีก็นุ่มนวลนั่นแหละทะเล
เจ้าคิดว่า ข้าผู้นี้เป็นใครอย่างนั้นเหรอ
ผมขอเลือกรูดี้แล้วกันนะครับ เผื่อมิดอเวกแผ่นหน้านะ แล้วก็ ใบ ตัวละครธรรมดา 50 นะครับ 1 ใบ แต่นี้เขาไม่ได้แจกนะนี้ผมมีอยู่แล้วนะ ผมแนะนำให้ทุกคนเลือกตัว PVE ไปเยอะพอสมควรแล้วนะ มีตัวอื่นอีกไหม ก็จะมีทางแอเรียลให้เอาไปตีปราสาทฮาร์ดนะครับ แต่ว่ามัน ไม่ได้จำเป็นสำหรับผู้เล่นใหม่ขนาดนั้นนะครับ เอสปาด้าครับ ควรจะเลือกนะครับ เอาไว้ลง บันไดสวรรค์นะ แล้วก็มีตรงนี้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ลงทะเบียนไว้ตอนนั้นนะ เราก็จะได้เลือกสุ่ม 110 ตัวนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาเปิดให้ดูก่อนเลยนะ
เหมือนจะมีจดหมายมาแล้วนะ
นี่ พูดถึงใบเรียกสัตว์เลี้ยงนะครับ ตอนที่เราล็อกอินมาตามตารางก่อนที่จะมีแจกนะ มันจะมีได้ก่อนแล้ว1ใบ ผมเลือกยูไปนะครับ ส่วนอีกตัวเนี่ย ผมกำลังคิดว่าจะเลือก ตอนนี้มันมีตึ๊ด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 อ๋อ ก็คือใบแรกควรเลือกยูมานะครับ พอใช้ได้ตลอดเลย ส่วนอีกตัวเนี่ย รีเชลครับ สัตว์เลี้ยง PVE นะครับ รีเชล แล้วก็จะมีเคลนะครับ ใช่พูดถึงสัตว์เลี้ยงก็ต้องสัตว์เลี้ยง PVE พวกนี้สินะ ก็อันนี้จะเป็น buff สำหรับรีเชลนะครับ จะเป็น buff เพิ่มจุดอ่อน ความเสียหายจุดอ่อน แล้วก็ค่าความเสียหาย cri นะครับ ส่วน เคลเนี่ยจะเป็นเพิ่ม damage เป้าเดี่ยวแล้วลด cooldown นะครับ เลือกเคลไปเลยนะ แนะนำไปทางเคลก่อนมากกว่านะครับ โอเค พูดถึงประดับสวรรค์นะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่เลือกอันนี้ก็ดีนะครับ เพิ่มความเสียหายแก่ศัตรูประเภทสมดุลเอาไว้ตีพวกบอสนะ โอเค ผมจะเลือกไปสัก2อันแล้วค่อยไปเจาะนะ เกลือจริงๆ โอเคครับ เราจะมาเปิดแพ็ค110ตัวกันนะครับ เมื่อวานผมแอบเปิดไปแล้ว2แพ็คนะ ชึบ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 เลกินเลฟจะมาบ้างไหมเนี่ย ตอนนี้ PVP เล่นไม่ค่อยสนุกเลยนะครับ เพราะว่า มันบั๊กนะครับ ตอนแรกผมตั้งใจว่าผมจะทำคลิป PVP เลกินเลฟซะหน่อย แต่แบบ PVP มันบั๊กอะแล้วทีนี้ผมก็แพ้รัวๆเลยนะ เพราะว่า damage ไม่ถึงนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ก็เลย ID หลักก็เลยหยุด arena อยู่ที่ 4,900 นะครับ ได้คิริเอลตัวหนึ่งนะ อย่าหวังอะไรกับแพ็กฟรีมากเลยครับ มันก็คือของฟรีอะ <laughs> ตึบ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 โอเค มันก็เกลือจริงๆเลยนะ ถ้าใบหลอกดาวครับ ตึบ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 นั่นไง ชึบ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 เรียบร้อย จะหมดแล้วนะครับ แท็กสุดท้ายครับ โอเคครับ เกลือยันแพ็กสุดท้ายเลยนะครับเราก็จะสำเร็จ quest นะ
ถ้าไม่รับรางวัลจะดำเนินภารกิจต่อไปไม่ได้ เพราะว่าถ้าไม่รับรางวัลจะดำเนินภารกิจต่อไปไม่ได้เพราะว่า
ชึบ ชึบ โอเค เรามี ruby อยู่ 4,230 นะครับ ผมยังไม่แน่ใจว่าผมจะเปิดหา เลกินเลฟ หรือว่า O7K ดีนะ แต่ผมคิดว่าเปิด O7K ก็ดีนะ <laughs> หรือไงดี เดี๋ยวเรามาเปิดตารางหมากรุกกันก่อนนะครับ ผมดูเข้ามาเปิดตั้งหลายวันเนี่ย ผมอดได้ตัวในกระดานแล้วนะมั้ง
คิดไว้แล้วถ้าไม่รับรางวัลจะดำเนินภารกิจต่อไป
และอย่าลืมเข้ามาเล่นห้องทดลองสัตว์มืดเมลคลีนะครับ
ระวัง
เลือกได้แต้มเยอะสุดนะ แต่ไม่มีบวก <laughs> โอเค เดี๋ยวผมต้องไปล็อกอัศวินนะ ไม่งั้นมันขึ้นแจ้งเตือนอย่างนี้มันน่ารำคาญนะครับ โอเค มีเงินอยู่ 48 ล้านนะครับ ผมแนะนำให้มิดเซจกับเฟนรีไปเลยนะ
นี่คือผลลัพธ์ไม่จะพูดต่อ
โอเค มิดเฟนรีก่อนเลย
ล่าเหยื่อ
เขาแจกเงินมาให้เราอย่างนี้เราจะทำตัวละครง่ายนะครับ โอเคครับ แล้วต่อไปเราก็จะมิสเซจกันนะ อยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ
นี่คือผลลัพธ์แห่งภูมิปัญญายังไง ไม่จำเป็น
แล้วก็เราจะมิดเบลิก้านะครับ เดี๋ยวผม
แสงจันทร์สีดำ
หา ตัวบวกก่อน โอเค อันเรามีนี่อยู่ ตึ๊บตึ๊บ โอเคครับ เบลิก้าแค่ 40 นะครับ เพราะผมเลือกผิดมานะแต่พีน่าหาง่ายครับ
ทำนำทาง
ไม่เป็นไรนะ โอเค มิดเบลเลยนะ ช่วงแรกเราจะใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค
น่าจะตัดสินได้แล้วนะ
โอเคครับ เรามิดเบลิก้าแล้วนะ
น่าจะตัดสินได้แล้วนะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีล่ะเนี่ย ลืมคิดคอนเทนต์มาเลย เดี๋ยวใส่อาวุธให้เบลิก้าก่อนแล้วกันครับ นี่พวกเจม PVE บ้างไหมเนี่ยวันนี้เจม PVE กลายเป็นของหายากนะครับ เพราะว่า เขาออกจากห้องทดลองเมลคีนะครับ โอเคเรามาลอง test เบลิก้ากันดูหน่อยดีกว่า นี่นะครับ เราเลือกเคียวแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ เลือกยูมาแล้วอย่าลืมปลุกพลังให้ยูด้วยนะครับ นี่ 2 ล้านทองนะครับ พอเราได้ 30 ล้านมาช่วงแรกเราก็ มีทุนนะทรัพย์เยอะนะครับ ไว้ ทำของ ให้ ID เรานะครับ นี่ โอเคใส่เขียวเข้าไปแล้วนะ แล้วก็เบลิก้า ซินเวียนะครับ นี่ครับบัฟเวท50นะ โคลอี้ครับ นี่รถเกาะมังกรนะครับ เดี๋ยวนะ
น่าจะตัดสินได้แล้วนะ
ใช่ครับ แล้วก็อย่าลืมเข้ามา ปลดของรักนะครับ มันต้องปลดนะครับ
ไม่จำเป็นต้องใช้อุบายล่อเลยสักนิด
โอเคเราเริ่มปลดกันเลยดีกว่านะ ผมลืมได้ไงเนี่ย ที่แนะนำให้ปลดตัวแรกนะครับ ถ้าเงินน้อยนะก็คือเซจนะ ที่เรามีอเวกมา เพราะว่านี่ครับ ที่เวล 44 มันจะมีรถเกาะเธอละ 10% สูงสุดถึง 50% เลยนะ
นี่สิ ถึงจะเรียกว่าการล่า
แล้วก็จะมีเฟนรีที่ข้างบนอัพ buff นะครับโอเค
ดูให้ดีละว่าระหว่างเจ้ากับข้าใครจะตายก่อนกัน
ทูนี้อัพไปด้วยนะครับ อันนี้ผมอัพเพราะตัว main นะ <laughs> ไม่ทุกคนไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้นะทูตเนี่ย โอเค แล้วเฟนรี buff ที่นั่นนะครับ damage คี damage จุดอ่อนนะ แล้วเราตอนนี้มีจุดอ่อนแล้วตึ๊ดตึ๊ด เราต้องใช้ลีน่านะครับ ผมได้เลือกมาไหมเนี่ย อันนี้ครับ buff critical นะ โอเค มาครับ มาลองดูกัน
นี่แหละการล่า จงแหลกเป็นชิ้นซะ
ตายแล้วคุณแม่
ขอมือหน่อย one step two step หมุน
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเค
แข็งแกร่งยิ่งขึ้น
buff คีนะครับ จริงไม่ต้อง buff เยอะก็ได้ครับ ยิงไปน่าจะตายเลย
เชื่อขอแนะนำเวทมนต์ของฉันหน่อยนะ เป็นไง
นี่ครับ โอเค ลดเกาะแล้วยิงไปก็ได้ครับ ด่านแรกๆนะ
น่าจะตัดสินได้แล้วเลยนะ
เจมก็จะเป็นเจม ไม่ค่อยโหดนะครับ
นี่แหละการล่า จงแหลกเป็นชิ้นซะ
ตายแล้วคุณแม่
ขอมือหน่อย one step two step หมุน You dare to oppose me?
แข็งแกร่งยิ่งขึ้น จะหลบได้เหรอ เชื่อขอแนะนำเวทมนต์ของฉันหน่อยนะ เป็นไง งั้นเริ่มกันเลยไหม อัญเชิญวงเวท
นะครับ เราใช้ skill บนลด cooldown นะครับ
จะหลบได้เหรอ จะหลบได้เหรอ
เบลิก้ายิงเพียวๆอย่างแรงเลยครับ
นี่สิ ถึงจะเรียกว่าการล่า
ก็ได้ gem มานะครับ โอเคครับ ไปลุยกันต่อนะครับ
นี่แหละการล่า จงแหลกเป็นชิ้นซะ
ตายแล้วคุณแม่
ขอมือหน่อย one step two step หมุน
ผมว่าผมต้องเริ่ม buff skill บนแหละ
แข็งแกร่งยิ่งขึ้น
บอสอันแรกบอสด่านแรกๆมันจะไม่มีสถานะนะครับ
อัญเชิญวงเวท
skill บนในโหมด PVE มันจะเพิ่ม damage เป้าเดี่ยวให้ตัวเอง 100% เลยนะครับ
ขอแนะนำเวทมนต์ของฉันหน่อยนะ
ชืบ
เป็นไง
one shot ไหม ครึ่งหลอดครับ โอเค เราจะทำการเปิด buff เป็นรีไปนะครับ นี่ครับ จากที่เราได้อัพของรักมาตอนเลเวล 40 นะ เพิ่มค่าความเสียหาย critical และอัตราจุดอ่อนให้อัศวินในทีมทั้งหมด 50% ครับ ทีนี้เราต้องรอ cooldown แล้ว อ้าว line skill auto ลืมดู
จะหลบได้
โอเค เบลน่าจะยิงธรรมดาตายนะครับ อีกทีหนึ่งน่าจะจบละ เรียบร้อยครับ
นี่สิ ถึงจะเรียกว่าการล่า
โอเคครับ ถึงชั้นที่ 4 แล้วนะครับ เราน่าจะไหวถึงประมาณชั้นที่ 5 นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน เบลผม 40 ด้วยแหละ โอเค งั้นพักไว้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยว
จะดำเนินภารกิจต่อไป
ขออัพเวลตัวละครให้สูงกว่านี้ก่อน เราลองพาลง PVP แบบทีมฉบับมือใหม่ดีกว่า ที่ผมเล่นนะครับ ก็คือจะใช้ยอนฮีเป็นตัวเปิดนะ เปิดสถานะไปเลย 2 เป้า โอเค แล้วก็ เรามีเซสมานะครับ ก็คือเอามา ลดเกาะนะทุกคน แล้วก็เฟนดีบัฟจุดอ่อนครับ นี่นะครับ นี่คือทีมที่ผมเลือกตัวมาแล้ววางแผนไว้ว่าจะทำแบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะ คาบขีดจำกัดให้ทาราด้วยเลยนะ เพราะว่า เห็นแล้วมันรกนะครับ <laughs> โอเค ลองดูกันสักหน่อยแล้วกัน
ดูให้ดีละว่าระหว่างเจ้ากับข้าใครจะตาย น่ารำคาญ
เจอเหยื่อแล้วข้าจะขย้ำให้เป็น
เขาต้องเป็นผู้เล่น สมัยเก่ามากๆแน่เลยเนี่ย ใช้เจฟเนี่ย
ไปกันเถอะโป๊
เรายังไม่ค่อยมีทุนไปอัพโพเทนนะครับ แรกๆก็ไป arena แรกๆมันก็ไม่ยากหรอก
ไม่ผ่านไปได้หรอก มันนี่สิ
เราสลับแผนครับ นี่ครับ ยอนฮีเอามา
จงสบสายตา กับความหวาด
เขาเรียกขัดจังหวะนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ PVP มันบั๊กตรงที่ว่ามันจะไม่ติดเลขส้มนะ มันเลยไม่เกิดเลขลุงนะครับ น่าจะจบแล้ว
วันนี้ก็ชนะ สนุกดีนะ ดูให้ดีละว่าระหว่างเจ้ากับข้าใครจะตายก่อนกัน
โอเค
ดูให้ดีละว่า
อีกสัก
ดูให้ดีละว่าระหว่างเจ้ากับข้าใครจะ
เอาให้หมด5ดาบถือว่าเป็นการจบคลิปนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็คือพามาลงบอสบัวดูนะครับว่า มิดเปริก้ามาเวล40ใช้ได้ไหม แล้วก็อธิบายเรื่องการเลือกตัวนะครับ สรุปคลิปนี้นะครับ แล้วก็ ลง PVP จบท้ายนะครับ โอเค
ที่จะมีใครขวาง
อ๋อ เราเริ่มเจอตัวมิดอเวกเยอะแล้วนะเนี่ย
วันนี้ก็ชนะ
โอ้ลิงครับ คำว่าเล่นอารีนาล่างๆมันสนุกกว่าบนอีกนะตรงที่ว่ามันมี ตัวเยอะอะ <laughs> เราเห็นตัวละครหลากหลายดีอะ
ฉันจะให้เธอได้
ข้างบนนี้ก็คือที่เห็นแน่ๆเลยก็ต้องเป็นพายนะครับ ก็คือผมเบื่อมันมากเลยนะ เอาจริงๆเฮ้ย
มิตรที่ถูกโอบล้อม
คิดเหรอ แย่แล้ว
จงตื่นขึ้น
ไม่ติดเดทเลย ไม่เป็นไร โอเค คิดติดช็อตไปแล้วครับ
ข้าจะขย้ำให้เป็นชิ้นๆเลย
อันนี้มี skill ทลายป้องกันนะครับ ก็คือแรงมาก ทำไมคิดเขาไม่มีซอมบี้วะ
ไม่จำเป็นต้องใช้อุบายล่อเลย
เพราะว่าเขาไม่ได้อัพของรักแน่ๆเลยนะ พูดถึงระบบของรักนี่สำคัญมากนะครับ อย่าลืมอัพกันนะ ทุกคน main ตัวไหนก็อัพตัวนั้นให้เต็มก่อนนะครับ ถ้าตังน้อยนะ
ใครจะตาย น่ารำคาญ
แต่ส่วนใหญ่ผมว่าคนส่วนใหญ่ชอบหงอคงกันนะ แต่หงอคงมันกากมากเลยอะเรียบเล่นไม่ได้เลยนะ คือถ้าไม่ได้รีเมคนี่ก็คือ ไม่มีใครได้เล่นหงอคงแน่นอนครับ
จงสบสายตากับความหวาด
นี่นะครับ พูดถึง stage ที่เราได้อัพของรักมา มันจะลดของรัก เอ้ย มันจะลดเกาะฝั่งตรงข้าม turn ละ 10% นะครับ อันนี้เข้า turn ที่2ก็คือ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามกำลังโดนลดเกาะอยู่ 20% นะครับ
ฉันจะให้เธอได้ตายอย่างไม่เจ็บปวดเอง หน้าสั่นเลยไหมล่ะ
การที่ผู้มีปัญญา ได้ครอบครองชัยชนะ เป็นลิขิตแห่งธรรมชาติ
น่าจะถึกเอาเรื่องเลยนะเนี่ย ติดผิดตายครับ
ดูให้ดีละว่าระหว่างเจ้ากับข้าใครจะตายก่อนกัน ดูให้ดี ดูให้ดีละว่าระหว่างเจ้ากับข้าใครจะตาย ตายซะเถอะ
โอ้เซอร์เทอร์ครับ โอ้โห ตีไม่เข้าเลยอ่ะ แต่เรามีเฟนรีนะครับ ไม่เป็นไร โอเค เราเริ่มจะเจอผู้เล่นระดับเดียวกับเราแล้วนะ ดูจากตัวแล้วนะ โอเค buff ค่าจุดอ่อนกับ buff damage จุดอ่อนกับ damage คีนะครับ ตอนนี้มันถ้ามันไม่ติดมันก็เบานะครับเฮ้อไม่ติดเลือดไหลด้วยเพราะ passive นะครับ passive ของเซอร์เทอร์ มีการเลือดไหล 70% นะครับ โอเคฝั่งเราก็ไม่ติดมือนะอ๋อใช่เรามี passive ทูธครับ โอเค skill เนี้ยต้องพึ่ง skill นี้แล้วโอเคครับ จิ้มเข้าครับเฮ้อโดนสะท้อน2ครับ
น่ารำคาญ
เอาอะไรไปฆ่ามันวะเนี่ย
จงสบสายตากับความหวาดกลัว ของตัวเจ้าซะ
เฮ้ยเอาอะไรไปฆ่ามันวะทุกคน <laughs> ต้องหวังพึ่ง
ข้าจะขย้ำให้เป็น
skill นี้แหละ จะโดนสะท้อนตายไหมเนี่ย ถ้าไม่เข้าเลยครับ ผมไม่ได้ใส่อาวุธมาผมลืม
ติดกับแล้วสินะ
ต้องหวัง damage จากสถานะแล้วครับ มันติดเลือดไหลแล้วนะ
น่ารำคาญ
โอเค มันจะตายแล้ว
ที่ผู้มีปัญญาได้ครอบครองชัยชนะ
โอเคครับ skill นี้ fix damage ผมลืมไปได้ไงเนี่ย ที่เหลือก็รอยอนทีออก skill นี้นะครับ อ้าวไอ้ผมไม่ได้เอาของรักมา
การล้มเหลว
ตาย
ต่อยแรงมากครับ
จงคุกเข่าลงใต้คมดาบแห่งการบัญชา
ผมว่าเซอร์เทอร์มันเล่นสนุกดีนะ มันถึกมากเลยนะครับ ถ้าเราอัพ poten แบบ
ก็
กันพวกเลือดพวกพิษมานะ แบบพวกสถานะที่ไม่ใช่ต่อเลือดอ่ะ มันจะ OP มากเลยนะ
ฉันจะตามหาเธอในความฝันแล้วแย่งมันมาแล้วฆ่า
เอามาพลาดไป ไม่ติดนะครับ ข้างล่างนี่สถานะใช้ยากจังวะ
เปล่าประโยชน์นะ
โอเคครับ 2 นาทีนะ
ถึงจะเรียกว่าการล่า
ดูให้ ยินดีด้วย คุณ level up
โอเคเวล21แล้วครับ ก่อนไปเราจะมาเปิดกาชากันดีกว่านะ โอเค
แล้วว่าต้องถ้าไม่รับรางวัลจะดำเนินภารกิจต่อไปไม่ได้ระวัง
ผมตัดสินใจแล้วผมจะเปิดกาชาเซเว่นไนท์เอ้ย อดีตเซเว่นไนท์นะครับ
ไม่จำ
โอเค เฟนรีมีชุดไหนเปิดไหมเฟนรีไม่เปิดเลยสักชุดนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ก็เปิด เอ้ย ก็อดชุดเฟนรีไปนะครับ โอเคสร้าง costume มันก่อนละกัน ผมจะเปิดแพ็คอดีตเซเว่นไนท์4แพ็คนะครับ โอเค ชึบชึบ ไม่มีเลยครับ แพ็คหลอก <laughs> ใบทองหลอกอีกแล้ว 3ใบแล้วครับ ที่ว่าเปิดแพ็คนี้ถึงมันจะไม่ได้เพิ่ม rate นะครับ แต่ว่ามันมีโอกาสออกตัวพิเศษนะ ชึบ สีเงินครับ มีคนบ่นกันว่าแพ็กเลกิเลฟเนี่ย เลดเหมือนตัวพื้นแดงนะ ออกยากมาก แต่บางคนก็ดวงดีก็ได้นะครับ โลโร่ครับ อ่ะ แถมครับ เพื่อใบทองหลอกวะเนี่ย อันนี้ครับ จึ๊บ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  เมลคีปะโททัง น่าจะใบเดียวนะครับ โอเคครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค โอเคครับ งั้นวันนี้ผมขอลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ